พี่คะน้องตั้งใจที่จะอัดเพลงนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดพี่ชายคะ่ะอยากจะเซอร์ไพรส์พี่ชายเพราะน้องไม่มีโอกาสที่จะมาอวยพรเหมือนคนอื่นๆเพราะเรามีข้อจำกัดที่เหมือนกันก็คือน้องไปได้ทุกที่ในประเทศไทยยกเว้นต่างประเทศพี่ชายก็เดินทางไปได้ทุกประเทศยกเว้นประเทศไทย อยากจะบอกว่าความรู้สึกนั้นมันทรมานมากค่ะและอีกความรู้สึกหนึ่งและน้องก็เชื่อว่าพี่ก็รู้สึกเหมือนน้องก็คือการที่เรามาจากประชาชนเรารู้สึกถึงบุญคุณเรารู้สึกถึงความรักความห่วงใยที่ประชาชนมีให้กับเราทั้งสองน้องอยากจะมอบเพลงนี้เป็นสื่อกลางของเราสองคน ประยังประชาชนเนื่องในวันเกิดพี่ชายค่ะทุกวันที่ผ่านพ้นไปทุกเพลงข้างในหัวใจเป็นเพลงของเธอ จะนึกขึ้นได้ว่านานที่เรานั้นได้พบได้เจอเพิ่งจะรู้ว่าฉันมีเธอมานานขนาดนี้แต่มาลองมานึกย้อนไปวันที่ด้หรือวันที่ดีก็หันไปเจอเธออยู่ข้างๆ แค่คนพ <คน S 1> ื้นคนหนนที่ไม่ซึ่งไม่เห็นสำคัญไม่เคยนึกวันนี้จะมีรางวัลจากฝากฟ้า,ฟาอยากจะมีคำพูดดีๆที่จะใช้พูดแทนสายตาว่ารักยิ่งกว่ามันมากยิ่งกว่ามากมาย ไกลยิ่งกว่าความฝันเพราะมีเธอชีวิตฉันจึงเจอเส้นทางที่มีแสงไฟเป็นคงควันที่สวยที่สุดและมีค่าที่สุดสำหรับหนึ่งลมหายใจ ิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาแต่ว่ารับรู้ได้ด้วยใจคอยกระซิบว่าฉันยังคงมีใครอยู่เสมอในชีวิตมีหลายเรื่องราวแต่ว่าทุกเรื่องราวของเธออยู่ลึกยิ่งกว่ามันชัดยิ่งกว่า ยิ่งกว่าความฝันเพราะมีเธอชีวิตฉันจึงเจอเส้นทางที่มีแสงไฟเป็นคงควันที่สวยที่สุดและมีค่าที่สุดสำหรับหนึ่งลมหายใจ พยายามอย่างเต็มที่ในการที Pop ่จะสื Pop ่อความหมายและความรู Pop ้สึกของดิฉันก็หวังว่าคนฟังจะรับรู้ความรู้สึกนี้ด้วยเหมือนเด็งที่ดิฉันรู้สึกนะคะมันตาบวมเลยเหรอง่ายอ่ะคุณตาบวมตาเนี่ยคุณตาอย่างตาโอ้โหตาตาตาอยู่ไห เ <Okay. S 2> คคคนตาวามทรงจำยังคงงดงามแม้น่านานและไม่มีวันจากเราไปไหนเพราะมีเธอชีวิตนี้จึงเดินมาไกลยิ่งกว่าความฝันเพราะมีเธอชีวิตฉัน เส้นทางที่มีแสงไฟเป็นงคงามวานที่สวยที่สุดและมีค่าที่สุดสำหรับหนึ่งอมหายใจสัญญาว่าจะไม่ทิ้งไปสัญญาจะวางหัวใจบนมือของเธอ ผ่านพ้นไปทุกเพลงข้างในหัวใจเป็นเพลงของเธอสุขสันต์ันเกิดน,นะคะพี่น้องรักพี่คะ่ะ สุขสันตันเกิดน,นะคะพี่น้องรักพี่ค่ะให้พ่อรักน้องเขาเป็นหนักเป็นน้องมากนะพ่อขอบใจมากน้องเลยทุกอย่างมันเป็นเดสตินีบางทีเราก็กำหนดไม่ได้เพราะว่าเราถูกกำหนดมาอย่างนี้ก็ต้องอดทนฝ่าวันมันไป ทุกคนเกิดมามันมีผังชีวิตติดตัวมาชีวิตทุกคนถูกวิคิดว่าจะต้องไปตรงไหน,นแต่ระหว่างทางนั้นเราต้องทำให้ดีเท่านั้นเองก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเดสตินีที่ที่น่าภาคภูมิใจแต่ก็โหดร้ายพอสมควรเราก็ต้องอดทนรับมันไป เราก็มุ่งทําความดีทำกรรมดีในชาตินี้เพื่อให้ชีวิตเราในชาติหน้าจะมีเดสตินีที่มันปราบลื่นไม่เหมือนวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเราออนแอไม่ได้เพราะว่ามีคนที่รอแล้วก็ให้กำลังใจเราจำนวนมากเราต้องเข้มแข็ง เราเราก็ต้องพร้อมที่จะทําทุกอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณคนที่รักและห่วงใยเราไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือว่าเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานเราถือว่าคนที่มีใจอยู่กับเรามีความห่วงใยเราเขามีบุญคุณกับเราเราก็ต้องทำอะไรได้ก็ทำไป อดทนกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะน้องนะขอบคุณมากน้องเลยมีคนอวยพรเข้ามาเยอะเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้อปูคอมเมนต์ว่าน้องดูอยู่คือระหว่างที่เราไลฟ์ปูดูอยู่โอเค okay, ทุกคนก็ขอให้คุณพ่อสุขภขาพแข็งแรงเข้มแข็งนะคะส่วนใหญ่ก็พูดแบบนี้โอเค <Okay, S 1> ก็วันเดยบอยวันนี้มีความสุขดียิ้มก่อน <laughs> อปู <laughs> <า S 3> ส <บ S 1> <laughs> ่ง <สบ S 1> คลิป<ๆ>มาเลย น้ำตาหยดกันทางบ้านเลยเนี่ยโอเคอย่ <Okay. S 2> okay, okay, างจบ<า><า>มลนะคะาปตาปนะขับคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะครับขอบค,คุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณที่ทุกคนที่อวยพรมาในหลายช่องทางฝากกันมาก็มีส่งไลน์ก็มีส่ง S อ s มเอสมาก็มีขอขอบคุณทุกคนนะครับขอให้พรที่ทุกคนให้ผมมันนั้นจงกลับไปให้ท่านทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่จะสู้กับสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลในวันนี้ไล่ผ่านพ้น,นไปให้ได้แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็มั่นใจว่าชาวไทยจะกลับประเทศไทยด้ยเร็วครับ